สวัสดีครับคุณผู้ชม Welcome to Puppy Bandicoot Channel นะครับ อยู่กับเกม Stardew Valley นะครับ วันนี้ผมจะมานำ trick ในการหา stardrop ใน secert wood นะครับ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ ปิดคลิปไปเลยนะฮะ อันนี้ผมทำคลิปเพื่อที่คนที่ยังไม่รู้หาวิธีในการหา stardrop อื่นๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการหา stardrop แบบง่ายๆนะ แต่ต้อง ใช้ระยะเวลานะครับ นะครับ อันดับแรกเลยคือ secert wood อยู่ที่ไหนนะฮะ เราก็ต้องเปิด map ตรงนี้นะฮะ แล้วอยู่ตรงนี้นะครับ หลังบ้านพ่อมดนะฮะจะเขียนว่า secert wood อยู่ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ ต้องปลูก Sweet Gem Berry นะครับ นี่นะครับ ระยะเวลาโตเนี่ย 28 วันนะครับ ปลูกเฉพาะฤดูใบไม้ร่วง หรือว่า fall เท่านั้นนะครับ ถ้าปลูกฤดูอื่นเนี่ยมันจะไม่ให้นะครับเอาละครับ เราจะไป secert wood กันนะฮะ ตรงนี้นะครับคือทางเข้า secert Wood นะครับ ตอนแรก จะมีท่อนไม้อยู่นะครับ เราจะต้องอัปเกรดขวานนะครับ ให้อยู่ในระดับเหล็กนะครับ ถึงจะผ่าท่อนไม้ได้นะครับ เอาละครับ แล้วก็วิธีหา Sweet Gem Berry นะฮะ หาได้ที่ไหนนะครับ คุณจะต้องไปซื้อ rare seed นะฮะซื้อได้ที่ร้านป้านะครับ จะมาขายตรงนี้ทุกๆวันศุกร์เสาร์นะครับ ก็แล้วแต่ random นะว่าคุณป้าวิเศษเนี่ยก็จะขายอะไรมั่งมันจะของหายากนะครับ อันดับแรกคือ rare seed นะฮะ จะขายอยู่ที่ราคาประมาณ 1,000 G นะครับ ก็ถือว่าถูกอยู่นะครับ วิธีการปลูกผมก็บอกแล้วนะว่าปลูกในฤดูใบไม้ร่วงนะครับ หรือ fall ใช้ระยะเวลาในการโต 28 วันนะครับ โอเคครับ เราจะเข้าไปใน secert Wood นะครับ เดี๋ยวจะผมมาแนะนำสถานที่ต่อเลย secert Wood นี้นะครับ ก็จะมีพวกสไลม์นะฮะ เอาไว้ปั๊มตอไม้นะฮะ เอาไว้นี่อัปเกรดบ้านนะฮะ มันจะเป็นแหล่งปั๊มตอไม้กับสไลม์นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีทางลับตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ มีตอไม้2อันนะครับ แล้วก็ตอไม้ตรงนี้อีก3ตรงนี้อีก1นะฮะ รวมเป็น6อันนะครับ แล้วบางวันก็จะ drop พวกของเฉพาะเห็ดแล้วก็พวกใบเฟิร์นนะฮะ วันนี้ drop เห็ดนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบ่อนะครับ แต่ ผมตกหลายครั้งก็จะได้ปลาตัวเดิมๆ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เอาละครับจนถึงstardrop นะฮะ ก็คือตรงรูปปั้นคนแคระรูปนี้นะครับ พอกดคลิกเข้าไปก็จะเป็น Old Master นักปรัชญาแคโดรีนะฮะกำลังวิจัยเรื่องรสความหวานครับรสความหวานนะฮะ เอาล่ะ เราจะเอา sweet game berry ที่เราปลูกทั้งหมด 28 วันนะครับ มาให้กับรูปปั้นนี้นะฮะ เพื่อที่จะเอา stardrop กันนะฮะมาลองดูกันนะครับ โอ้ทำงานแล้ว ตันตันงำ Energy เพิ่มขึ้นนะฮะ พอได้ stardrop ครั้งหนึ่ง ปึ้งปึ้ง กูได้พบ stardrop แล้ว แล้วคุณ กินมันรสชาติจะออกพิซซ่านะครับสำหรับตรงนี้ก็คือของโปรดที่คุณพิมพ์ใน เริ่มต้นเล่นเกมสร้างตัวละครใน Stardew Valley นะฮะ คุณอาจจะพิมพ์อะไรก็ได้ มันก็จะปรากฏขึ้นตรงนี้นะฮะ เวลาคุณที่ได้กิน stardrop ครั้งหนึ่งนะฮะ ก็เพิ่ม หลอด Energy เพิ่มขึ้นนะฮะอ๋อคงทราบกันดีนะครับ โอเคครับก็การที่หา stardrop ใน secert wood ก็เป็นอันจบแล้วนะฮะก็ขอคุณท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้ด้วยครับ ก็อยากจะให้แชร์เยอะๆนะฮะก็เป็นหนึ่งวิธีในการหา stardrop นะฮะ แต่ว่า stardrop ทั้งหมดเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ผมเพิ่งทราบมาก็เลยทำคลิปให้ผู้ชมได้ รับทราบกันนะฮะ ให้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมจริงๆนะครับ